จ๊ะเอสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพี่น้องสายป่าสายเขียวผู้รักสีเขียวหัวใจเดียวกันนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อปั๊บป่า
สวัสดีค่ะ อันนี้ผมจะมาทำอะไรครับ
ถึง
เดี๋ยวเราไปห่อฝรั่งกันครับเตรียมถุงมาแล้วเออถุงที่เตรียมมา
ถึงที่เตรียมมา เริ่มกันเลยไปเริ่มกันเลย
โอเค เปลี่ยนฉาก อันนี้ก็คือมีบางกิ่งนะคะ ที่แต่งกิ่งไปแล้วรูดใบออกไปแล้ว ก็คือใบไหนที่มันไม่สวยไม่งามนะคะอันนี้จิตรูดออกไปแล้วนะตัวรอยที่เรารูดใบออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งบางส่วนที่ยังที่เขาไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ห่อไปแล้วดูดิ คิดดูว่าจิตมาห่อตั้งแต่เนี่ยเท่านิ้วหัวแม่โปค่ะ ตอนนี้ลูกใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่เท่ากันนะ เป็นบางลูกนะคะ แล้วมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์หน่อย ที่ฝั่งทางนี้นะคะ จิตยังไม่ได้แต่งอะไรเลยเห็นไหม กะว่า จะมาทำคลิปไงคะ ก็เลยยังไม่แต่งนะคะนี่ เด็ดออกไปเลย ใครมีกรรไกรตัดกิ่งนะคะ มาตัดออกเลย คือจิ๊ดรอกรรไกรตัดกิ่งไง แต่ทีเนี้ยไม่ได้ไปเอามาจากที่นาสักทีนะคะ อันนี้เป็นส่วนลุงกับป้า มาแต่งให้ลุงกับป้าเนี่ย เด็ดออกไปเลยค่ะ เนี่ยแต่งกิ่งไปเลย ตัดแต่งกิ่งไปเลยนะคะ ใครมีกรรไกรตัดกิ่งเดี๋ยวจิ๊ดจะใช้มือละกันนะคะนี่ กิ่งไม่สวยใบไหนที่มันไม่สวยใบจุดใบด่างใบเหลืองนะคะ เป็นราน้ำค้างราสนิมมันไม่สวยเราออกเลยนะ มันรกอย่าให้มันรกนะคะ ตอนนี้มันเป็นหน้าฝนแล้วตอนนี้ หญ้าก็ขึ้นท่วมมากเลยค่ะนี่ แต่งออกไปเลยนะ ทุกคนรูดใบออกนะคะ กิ่งไหนที่มันไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ตัดออกเหมือนอย่างเมื่อกี้นี้นะคะไอ้ฝั่งทางนู้นน่ะก็คือมาแต่งไปแล้ว น่าจะเกือบเกือบเดือนได้แล้วมั้งไอ้ที่มาแต่งไปอ่ะเออ แล้วกะว่าจะมาทำคลิปฝั่งนี้ไงก็เลยยังไม่ทันได้แต่งจนลูกฝรั่งที่ห่อไว้อะตั้งแต่หัวแม่โป้อะโตแล้วอะ <laughs> กิ่งไหนที่มันแบบไม่น่าจะไปได้แล้วล่ะ คือไปต่อไม่ได้แล้ว หมายความว่าไม่น่าจะพัฒนาได้นะคะ ก็ตัดออกไป อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยกิ่งเล็กกิ่งน้อยกิ่งแขนงอะไรเนี่ยเอาออกไปเลย เอาออกได้ง่ายเอาออกเลยนะคะ ใบไหนมันไม่สวยในกิ่งอย่างเงี้ย เนี่ยพัฒนาต่อไม่ได้คิดว่ามันพัฒนาต่อไม่ได้ มันจะแย่งสารอาหารกันอย่างเงี้ยเอาออกเลยค่ะทุกคน ให้เหลือไว้แต่กิ่งใหญ่ ๆ ที่คิดว่ามันน่าจะพัฒนาต่อไปได้อะเนี่ยเนี่ยกิ่งเล็กกิ่งน้อยแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เอาออกเลยค่ะ ทุกคนเอากรรไกรตัดกิ่งมาตัดเลยเดี๋ยวจิตใช้มือนะคะ เดี๋ยวจิตขอเวลาสักครู่นะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะเดี๋ยวจิตขอทำให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะพามาห่อนะคะ วิธีไว้ลูกนะทุกคนคะตอนนี้จิตตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
คะ
ทุกคนโล่งไปเยอะเลยนะคะ หน้าฝนนะเราต้องทำให้ต้นเขาโล่งนะคะ ด้านล่างเดี๋ยวจะเอาเครื่องตัดหญ้าเนี่ยมาตัดหญ้าให้เตียนอยู่นะคะอ่ะทีนี้มาถึงวิธีการคัดไซส์ไว้ลูกนะคะ อันนี้ก็คือกิ่งหนึ่งเนี่ยมีสามลูกเลย ไปไม่ไหวแน่นอนนะคะ คัดเลือกลูกที่สวยที่สุดออก เอ้ย คัดเลือกลูกที่สวยที่สุดเอาไว้นะคะ ลูกไม่สวยก็คัดออกนะ อันนี้ลูกเล็กเนาะ ก็คัดออกเนี่ยมันกิ่งเดียวกันนะคะ เอาเด็ดลูกเล็กออก เพื่อให้ อีกลูกนึงเนี่ยได้พัฒนาได้เติบโตสมบูรณ์นะคะ สังเกตเลยว่าเขาไม่โตเลยนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็ลูกประมาณนี้แหละค่ะ แล้วจิ๊ดยังไม่ได้ออกไงกะจะรอถ่ายคลิปไงคะก็ไม่ได้มาถ่ายสักที ก็เลยไม่โตนะคะอ่าเด็ดทิ้งไป ลูกนี้ก็หงิกๆงอๆนะคะ เดี๋ยวจิ๊ดจะเอาออกเลยละกันนะคะ มันไม่สวยไม่สมบูรณ์ไปต่อก็ ไม่ดีนะคะ ไปต่อก็ไม่สวยเนาะเดี๋ยวออกเลยละกัน ให้มันเหลือแต่ลูกนี้ลูกเดียวละกันอ่ะ ไม่สวยนะคะ ไม่สมบูรณ์ไปต่อไม่ค่อยได้ กิ่งนี้ก็เหมือนกันนี่นะคะ เดี๋ยวจิ๊ก็จะเอาลูกเล็กออกนะคะ ก็จะเหลือลูกใหญ่ไว้เห็นไหมนี่นะคะ ขออภัยด้วยนะทุกคนมืดอีกแล้วนะคะ ถ่ายทำตอนหลังเลิกงานก็จะมืดๆหน่อยนะคะอ่ะประมาณนี้ทีนี้เราก็จะห่อเลย เราจะห่อแบบวิธีบ้านๆเลย เพราะว่าเราปลูกกินเองไม่ต้องใช้ถุง ยู วี อะไรนะคะ เอาถุงพลาสติกนี่ละห่อ แต่ก่อนที่จะห่อนะคะ ต้องต้องทำแบบนี้ เด็ดขั้วของเขาตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ลูบๆออกมีเพลี้ย บางทีอ่ะเขาจะมีเพลี้ยมีมดนะคะ มาอาศัยอยู่ เราต้องเอาออกให้หมดนะ ถ้าเราไม่เด็ดขั้วตรงนี้ออกอ่ะทุกคน มันจะเป็นที่อยู่อาศัยของเพลี้ยหรือมดได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะห่อถุง ไว้ก็ตามนะคะ ต้องเด็ดออกนะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำก่อนที่จะห่อฝรั่งเลยต้องรู้นะคะ เคยทำคลิปบอกไปแล้ว แต่ว่าลงในเพจนะคะ อ่าเสร็จแล้วค่ะทุกคนห่อแบบบ้านๆแบบนี้เลย แล้วก็อย่าลืมเจาะรูตรงก้นด้วยนะเสร็จแล้วไปแล้วนะทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ได้ฝรั่งไปกินสองลูกนะคะ อันนี้ก็คือแบบแก่มากแล้วนะ เหลืองแล้วด้วย <laughs> ก็คืออันนี้มันเป็นต้นของลุงกับป้านะคะ จิ๊ดไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามีฝรั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ลุงกับป้าบอกถึงรู้นะคะ ไปแล้วนะไปกินฝรั่งด้วยกันเลยทุกคนมา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมนะ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายกันบ๊ายบาย